สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับอยู่กับเกมมือถือ Yu-Gi-Oh! Duel Link เกมการ์ดบนมือถือนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมาเป็นคลิปแนะนำ ผู้เล่นใหม่นะครับเป็นคลิปต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ลองไปดูคลิปที่แล้วนะครับว่าการเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอ่ะผมจะอธิบายไว้นะครับว่ามีของอะไรที่แจกบ้างนะครับได้รับอะไรบ้างแล้วก็ควรจะสร้าง deck ไหนดีนะครับรวมถึงในไลฟ์ล่าสุดนะครับไลฟ์ที่ไลฟ์กับคุณออนอ่ามือใหม่ที่หนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการทำ deck ซึ่งเราจะทำ deck ไว้ อ่าทำไว้สองแนวทางด้วยกันนะครับก็คืออันแรกนะครับ ที่แนะนำไปนะครับก็คือผู้เล่นใหม่นะครับทำ deck เก่าที่กำลังลดราคานะครับทำได้ถึงแค่ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดลดราคาเพชรนะครับครึ่งหนึ่งก็คือทำทรีอามิดนะครับอ่า Guide of Rock นี่นะครับอ่า Guardian of Rock นี่นะครับอ่าในแพ็คที่มินิยี่สิบนะครับส่วนอีก deck หนึ่งที่เราแนะนำนะครับก็คือการไปทำอ่าไปซื้อ นี่นะครับ main ยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วใช้ตัว ยู อาร์ สองใบแล้วก็ เอส อาร์ สองใบที่ได้มาฟรีนะครับทำ deck ดี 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 ขึ้นมานะครับนี่โดยเอาตัว ยู อาร์ แลกเจ้า ดี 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 Swirl Slam เนี่ยนะครับมันเป็นหินหรือว่าเป็นหนอนอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับสองอันนะครับอ่ารวมถึงเปิดแพ็คนี้นะครับใช้งบประมาณประมาณ เก้าพัน เพชรนะครับแล้วก็จะได้อ่าตัว Contact นี่สองใบนะครับแล้วก็ตัว Dark Contact นี่อีกสองใบนะครับสามารถเอา เอส อาร์ แลกเพิ่มได้หรือจะไปแลกอย่างอื่นก็ยังพอได้นะครับแต่ว่า ควรจะมีอย่างหนึ่งที่สามใบนะครับจะเป็นใบ search หรือว่าจะเป็นใบตัว Dark Contact เลยก็ก็น่าจะดีนะครับใช้ เอส อาร์ สักอีกใบหนึ่งแลกนะครับทีนี้เราก็จะได้ deck ดี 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 ที่ค่อนข้าง Special Summon Monster ได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยที่จะสามารถเรียกตัวฟิวชั่น ออกมาได้หลายตัวด้วยนะครับอาทิเช่น อยู่ไหนเอ่ยเจ้าตัวหมา อ่าตัวนี้นะครับ ดี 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 Dragon Bane King Beowulf นะครับรวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับ ดี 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 Oracle King the Ark นะครับแล้วก็สามารถทำการ synchro ดี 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 Gus High King Alexander ตัวนี้ได้ด้วยนะครับแต่ละตัวนี้คือพลังโจมตีค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่ดีนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น deck คร่าวๆเพราะว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงอ่าเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยมีข่าวแว่วๆมาว่าตัวละครใหม่เลจินะครับซึ่งเป็นตัวที่ใช้ deck เนี้ยเขาจะเข้านะครับก็เลย เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สำหรับคนที่อยากอยากลองเสี่ยงนะลงทุนกับอนาคตนะครับหรือจะเอาชัวร์ๆนะครับก็ไปที่ Guardian of Rock นะครับตามคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเคยแนะนำไว้ ตรงนี้นะครับก็จะได้พวก deck ทรีอามิดนะครับ อ่าแล้วก็ต้องใช้ตัว เอส อาร์ Dream ใบหนึ่งไปแลกตัว Sphinx นะครับ อ่าตัดมาที่ ไอ ดี ที่สร้างใหม่กันบ้างนะครับอ่าวันนี้ก็จะมาสอนกันต่อนะครับนี่ ไอ ดี นี้สร้างมาได้สี่วันนะครับแล้วก็เป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นทรีอามิดไว้นะครับอ่าในส่วนของ ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งที่ทำ deck ดีๆนะครับต้องรอติดตามไลฟ์ของคุณออนนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเก็บเลเวลนะครับฟรีๆแล้วก็เก็บกุญแจฟรีๆนะครับอ่าโดยการลงห้อง Casual Play นะครับอ่ามันจะได้ของฟรีจากการสู้กับบางทีก็เป็นคนนะครับบางทีก็เป็นบอทนะ <laughs> บางทีเข้าเข้ามาก็มี deck ฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเปิดทรีอามิดเพิ่มนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องการเก็บการ์ดให้ครบนะครับ ปึ๊บอ่าตอนนี้เปิดไปแล้วสองรอบนะครับอันนี้ reset ไปสองรอบแล้วได้การ์ดมาอย่างละสองใบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บอีกหนึ่งรอบนะตอนนี้มีเพชรอยู่ห้าร้อยน่าจะกดได้สักสองรอบนะครับอ่ารอบหนึ่งใช้สองร้อยห้าสิบเพชรต่อสิบแพ็คนะครับ ปึ๊บ skip ไปเลย ว้าวได้ฟิลทริมิตครูเซอร์มาด้วย เยี่ยม ว่าแต่กี่ใบแล้วเถอะ สามใบแล้วนะครับอ่าทีนี้ก็ขาดแค่เอาตัวนี้จริงได้แล้วด้วยนะเนี่ยจริงๆเอ่อถ้าเกิดไม่ได้คิดจะทำ magnet นะครับก็สามารถพอได้นะครับแต่ว่าของผมนี่กะจะทำเผื่อ magnet ไปด้วยนะครับ ก็เราจะกดต่อจนครบสามรอบไปเลยนะครับ ปึ๊บมา ได้ magnet มาด้วยนะครับโอเค ทีนี้ก็อ่าสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับได้ตั๋ว เอส อาร์ ดี มาแล้วนะครับ อ่าเราก็เลือกใช้อันที่เป็นสี่ปีก่อนนะครับ อ่าหรือหรือจริงๆใช้ Arc ไฟก็ได้แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ใช้อันสี่ปีก่อนเพราะว่า มันจะเลือกการ์ดได้ค่อนข้างน้อยกว่าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าเดี๋ยวลองดู นะครับปึ๊บ ยู อาร์ ดี มันก็ยังอยู่ครบนะครับ ปึ๊บอ่าแลกไป อ่าเลือกที่ อ่า release date ถูกแล้วโอเค ปึ๊บค่อยๆไล่หา น่าจะหายากอ่าเจอแล้วนะครับนี่ ไทอามิสสฟิงนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ดึงขึ้นมือมา ว่าแต่ทำไมไม่ขึ้น อ้าว เกิดอะไรขึ้น ทำไมกดไม่ได้เดี๋ยวนะ เหมือนมันจะค้างๆนะครับ มือถือ อ่าได้แล้วทีนี้ confirm มา อ๋อในเอานั่นไงผมว่าแล้วระบบมันค้างอ่ะมาแลกกันต่อไม่ต้องแปลกใจนะครับกับระบบค้างมันคือปกติ <laughs> ของเกมนี้นะครับอ่ารู้สึกว่าน่าจะได้เรียบร้อยแล้วแหละนะ เมื่อกี้กดแลกไปแล้วนะครับถ้าไม่ได้นี่ซวยเลย ตั๋วหายฟรีเลย โอเคมาลองจัด deck กันต่อนะครับ ปึ๊บ อ่าได้มาแล้วนะครับหยิบไฟเลยนะครับทริอามิดแล้วก็ ตัวฟิลตัวฟิลเราได้เพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับ อีคุยเซอร์ ผมกดไอ้นี่ก่อนดีกว่า relate relate แล้วดึงคุยเซอร์ขึ้นดีกว่า อ่าโอเคนะครับ ทีนี้ก็พวกตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว อ่าออกไปให้หมดนะแล้วก็ ใส่อีกสักใบหนึ่งทีนี้ก็หากับดักมาคอยป้องกันนะครับซึ่งตอนนี้เราจะยังไม่ค่อยมีพวกกับดักอะไรมากนะครับก็ใส่ๆไปก่อนนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะช่วงแรกๆมันก็จะอย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวพอได้ กับดงกับดักมาเสริมนะครับมันก็จะดีขึ้นนะ อ่าเอาเป็นกับดักอะไรดี อันนี้ก็ได้มั้ง Trap Jammer นะครับ ก็ไม่รู้จะใช้งานได้แค่ไหน อ่านี่ deck คร่าวๆนะครับสำหรับ ไอ ดี ใหม่ที่สร้างนะครับในนี้ใช้เวลาประมาณ สี่วันนะครับอ่าก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มหรอกเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับโอเคทีนี้จะพาไปหา อี เอ็กซ์ พี ฟรีนะครับแล้วก็กุญแจฟรีนะครับเราสามารถเข้ามาตรง พี วี พี นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบลง rank นะถ้าเราลง rank ขึ้นไปสูงๆเนี่ยเราจะไปเจอกับ deck ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วให้เราเข้ามาที่ Casual Duel นะครับกด Duel ไปเลยครับทีนี้เราจะได้เจอกับบางทีก็เป็นผู้เล่นนะครับบางทีก็เป็นบอทถ้าเป็นผู้เล่นเนี่ยถ้าคนไหนที่แบบเราดูแล้วชนะยากหรือว่าเสียเวลานะเรากดออกเกมไปเลยนะครับเพราะว่าแพ้ชนะตรงนี้ แพ้ตรงนี้เราไม่เสียอะไรนะครับแต่ถ้าเราชนะเนี่ยเราได้กุญแจฟรีเพื่อเอามาลงพวก Legendary ในเกตได้นะครับแล้วก็สามารถเก็บเลเวลตรงนี้ได้ด้วยได้ อี พี รอบละห้าร้อยนะครับ ถือว่าเล่นไม่นานครับแป๊บเดียวเพราะว่า deck ต้นๆเนี่ยจะยังไม่แข่งกันหรอก โอเค อ่าฝั่งเป็นโชอี้นะครับ ชื่อรันดาซะด้วย อ่ะเนี่ยบางทีก็จะเจอแบบนี้นะครับผู้เล่นที่แบบหลุดนะอยู่ๆก็หลุดไปเลยนะครับเนี่ยถ้าเรารอแป๊บหนึ่งนะครับเราชนะฟรีเลยนะแล้วเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อยฟรีๆนะครับรวมถึงกุญแจห้าร้อยเอ้ยกุญแจไม่ห้าร้อยกุญแจประมาณสิบกว่าๆนะครับนี่อ่ะจบแล้ว ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินะครับโอ้โห ถึงเราเล่นก็ไม่นานนะครับเพราะว่า deck เราเนี่ยทำไว้ค่อนข้างดีกว่าคนอื่นนะนี่ได้ อี เอ็กซ์ พี ฟรีห้าร้อยนะครับ รวมถึงกุญแจเห็นไหมกุญแจนี่เราสามารถเอาไปสู้ Legendary ได้นะครับ ก็เก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้อีกอ่าลองลงตรงนี้สักสามถึง สามถึงสิบรอบนะครับแล้วก็สลับไปลงกับ Legendary ที่เกตนะครับอ่าเดี๋ยวตรงนี้ผมลงสักสามรอบให้ sample ดูก่อน อ่า ผมบอกเลยว่าตรงเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมคิดว่าเป็นผู้เล่นเป็นบอทนะครับ เออเป็นบอทที่แบบเหมือน บางตัวก็จะสู้บางตัวมันก็เป็นบอทเออเออนะครับที่มันไม่สู้ก็มีนะ อ่าเธอนี้เริ่มแล้วไป ปั๊บ อือหือ normal summon ไม่ได้ด้วยอ้าวหลุดไปอีกแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น เหมือนบอทหรือเป็น อะไรสักอย่างนะครับเนี่ยมันแต่ว่ามันก็เป็นช่องโหว่ให้เราเก็บ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เก็บกุญแจได้นะครับเพราะมันถือเป็นระบบ casual ของเกมนะ เพียงแต่ว่าเราเจอกับ ไอคนที่ลงมาเนี่ยมันไม่ดีเท่านั้นเอง นะครับ นี่ปั๊บได้พี่อีกห้าร้อยแล้วโอ้โหเลเวลนี่แบบถ้าจะปั๊มจริงๆนี่ยังไวนะครับ แบบคือถ้าสามารถเล่นแบบต่อเนื่องสัก สองสาม วันเงี้ยผมว่าแป๊บๆนี่เพชรฟาร์มได้เต็ม deck เลยนะครับได้ deck เพิ่มอีก deck สบายๆแต่นี่คือผมมี ไอ ดี หลักอยู่แล้วไงก็เลยเล่นแต่ ไอ ดี หลัก ไอ ดี รองก็มาแค่แป๊บๆนะครับ อ่ะมาคราวนี้เจอ คนที่สามน่าจะได้อะไรบ้างแล้วนะ ได้สู้บ้างแล้วนะ อ่าสำหรับคนที่แบบมาแล้วแบบเหมือนเอ้ยไม่ได้สู้สักทีเบื่อก็กดโยนเข้ามานะครับแล้วก็ไปอ่านเว็บพับหน้าจอไปอ่านเว็บแป๊บหนึ่งถ้าเกิดเขาเล่นเนี่ยมันก็มีเสียงบอกมาเองนะ ว่าเขาลงการนะครับอ่ารอบนี้จะได้เล่นไหมเอ่ย ไม่รู้ละลงควีเซอร์ไปก่อนแล้ว ลงกับดักด้วย อ่าลงตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้ใช่ควีเซอร์หรือเปล่าอ๋อเป็นคิงโกเลมอ่าผมดูผิดนะ โอเคจบ turn ไว้ก่อน
Messes with Joey Wheeler. It's my I draw.
ฝั่งน่าจะเป็นผู้เล่นแล้วนะครับทีนี้
Okay. I summon a monster in attack position.
ติโบจิอ่าใช้เอฟเฟกต์ก่อนเปลี่ยน field ครับ เปลี่ยนไปเป็น ควีเซอร์อ่า พลังลดลงแต่ไม่เป็นไร
I set a card face down.
รออีกฝั่งกดตีมาก่อน
Let's battle.
อ่า battle แล้ว
Take this.
อ่าใช้สฟิกตัวเปลี่ยน field นะครับ ปึ๊บเอาเป็น คิงโกเลมมาเพิ่มพลังโจมตีห้าร้อยนะครับ นี่แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของควีเซอร์ที่ลงสุสานนะครับ เลือกหยิบการ์ดขึ้นมือก็หยิบสฟิงค์มาเลยครับ เออว่าแต่หยิบสฟิงค์มาทำไมเนี่ย <laughs> เหมือนจะงงๆในตัวเอง
I end my turn.
อ่าโอเคไม่เป็นไร อ่า master มาเอา master ลงครับ
I'm counting on you. I summon a monster in attack
โอ้มีคานาเดียซะด้วย
I reveal my face down card.
อ้าวแล้วไปพับใส่ตัวนู้นทำไม อ่าแค่นี้เองนะครับเราก็สามารถเอาชนะเขาได้แล้วนะครับ
Your life points directly.
I can't lose to the likes of you.
ปึ๊บไปอีกทีนึง แหมตัวใหญ่เรายังไม่ได้ลงเลยนะ มีมิสเตอร์ฟิงนะครับ อ่าแค่นี้เราก็จะได้ อี พี แล้วก็กุญแจฟรีเรื่อยๆแล้วนะครับคือสามารถเล่นได้เรื่อยๆตราบที่เรายังมีแรงนะครับแล้วก็แบตในมือถือเนี่ยยังไหวอยู่นะครับอ่าแต่ส่วนมากคนมักจะตายก่อนมือถือนะ โอเคนะครับตรงนี้พอหลังจากที่เราได้กุญแจนะครับพอสมควรเนี่ยเราก็เอามาลงที่ gate นะครับเพื่อเก็บ อ่าเก็บ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ก็จะใช้กุญแจในการลงนะครับแล้วก็สามารถเก็บการ์ดจากตัว drop ตัวพวก Legendary พวกนี้ได้ด้วยนะที่เขาจะ drop มานะครับ โอเคครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นแนวทางคร่าวๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะว่าจะเก็บเลเวลยังไงนะให้ไวนะครับแล้วก็เก็บกุญจงกุญแจมาฟาร์มที่ gate ต่อได้ด้วยนะครับอ่าเป็นการฟาร์มได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าแรงจะหมดนะครับโอเควันนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนละกันแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับหากท่านชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับหากคนที่อยากติดตามเกี่ยวกับการแนะนำการเล่นใหม่นะครับของเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link นะครับรวมถึงอ่า ไอ ดี หลักของผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมีไต่ rank เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ Legend แล้วมั้งนะซีซั่นใหม่นะครับขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะทำ deck ใหม่ขึ้นไป King อีกหนึ่งรอบไม่รู้จะได้หรือเปล่า <laughs> ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ตอนเย็นช่วงหกโมงนะครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ